ไม่ใช่หรอ
อันบอกว่าที่จริงเหลือสิบเอ็ดอ่า เดี๋ยวเรามาดูเนาะ อ่าอ่าไปได้ไปได้ไปได้ เอาละชี้อีกเอาหามาอีกเอาบางคนบอกว่าสิบสิบเอ็ด เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนสิบเอ็ดเอา หนึ่งคนละ อ่านัชชาว่าไง
สงสัยข้อนี้ค่ะทำไมมันต้องเหลือหกค่ะ
ทำไมมันต้องเหลือหก
ใช่ผมก็สงสัยข้อนั้น
ใครสงสัยเหมือนนัชชาบ้างยกมือ อ้าว
เพราะว่าส้มมันเหลือสิบสองทำไมอันนี้มันมาเหลือ
อ่าโบกมือให้กับผู้นำเสนอหน่อยอ่า ถ้าอยากรู้ เชิญนั่งเชิญนั่ง
ว่าเอาหน้าตาค่ะ
ดูวิธีคิดของคนนี้เลย ขอวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ดูดีๆนะ วิธีคิดของอันนี้ใช่ไหมสงสัยตรงนี้ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวลบก่อนนี่มีบางคนว่าสิบเอ็ดบางคนว่าทำไมเป็นหกใช่ไหม
ทำไมเป็น
เพื่อนบอกว่าสิบห้า ลบ เจ็ดบวก สี่ สิบห้าแบ่งเป็น สิบกับห้า ขั้นตอนนี้ถูกหรือยัง ถูกแล้ว ต่อไปเขาเอาเจ็ดมาลบกับสิบเหลือสามขั้นตอนนี้ถูกหรือยัง ถูกหรือยัง ถูกแล้ว ขั้นต่อไปดูดีๆนะเขาเอาห้า กับสามลบกัน เหลือสองนี้ขั้นนี้ถูกไหม บางคนว่าถูกบางคนว่าไม่ถูกใครว่าถูกยกมือ ใครว่าไม่ถูก ไม่ถูกขั้นตอนนี้เพราะอะไรถึงไม่ถูก
มันไม่ใช่ลบมันเป็นบวก
ใช่เพราะห้าตัวนี้ มันแบ่งเป็นสิบกับห้าใช่ไหม ห้าตัวนี้มันมีเครื่องหมายลบไหม
ไม่
เออแล้วเอามาลบกันทำไมใช่ไหม ตรงนี้แหละทำให้คำตอบมัน ผิดเพราะว่าไงเพราะมันเหลือสองใช่ไหมเอาสี่ไปบวกกับสองมันก็เหลือ หก มันไม่ถูก แต่คิดแบบเกมก็ถือว่าเก่งแล้วเนาะผิดตรงนี้เฉยๆเนาะ เห็นไหมยัง อ้าว ใครอยากออกมา นั่งที่เรียบร้อยเดี๋ยวก่อน วิธีแรกไออาร์เกมพลาดไปหน่อย เดี๋ยวเรามาดู อันนี้มันแต่งสองเรื่องซ้อนเลยนี่นะ อ้าว เด็กหญิง สาลู กับเด็กหญิงเอิญ อ่าเออ สวัสดีอาจารย์ที่เคารพด้วยอ้าวอ้าว เอาเมื่อเมื่อสวัสดีก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชลศรีธรรมชาติวันนี้หนูจะมานำเสนอผลงาน
อาจารย์ใจบ้าง
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสายวันนี้จะมานำเสนอผลงานค่ะ
ชี้ชี้ชี้อยู่ไหนไม้เอาอยู่ นั่งลงครับ
ฉันเลี้ยงปลาอยู่สิบห้าตัว และตายไปเจ็ดตัว ฉันซื้อมาอีกสี่ตัว ฉันจะเหลือเท่าไหร่ ฉันมีนกอยู่สิบห้าตัว และตายไปเจ็ด ตัว ฉันซื้อมา เพิ่มอีก สี่ตัว ฉันจะ เหลือนกเท่าไหร่
อ้าววิธีคิดสิ ฟังดีๆนะอย่าทุบโต๊ะ
สิบ
อ่ะอย่าบังอย่าบังเอออ่ะ สิบห้าลบเจ็ดบวกสี่ได้
สิบห้าลบเจ็ดบวกสี่เจ็ดแบ่งเป็นห้ากับสองเอา ห้ามาลบกับสิบห้าได้สิบเอาสองมาลบ กับสิบได้ แปด เอาสี่มาบวกแปดได้สิบสอง
อ่า
อยู่
อือหืออือหือน่าสนอันนี้น่าสน
สิบ ห้า แบ่งเป็นสิบกับห้า
ปัญหา
เอาสิบกับเจ็ดมาลบกันเหลือสามเอา เอาห้ากับสามมาบวกกันได้แปด เอาแปดกับสิบมาบวกกันได้สิบสอง
เอาถามสิ
อธิบายอยู่
อธิบายรูปด้วยอ่ะอธิบายรูปด้วย
มีปลาอยู่สิบห้าตัว ตายไปเจ็ดตัว ซื้อมาเพิ่มอีกสี่ตัว
เออแล้วนกอะไร นี่ไงออกสวย
ฉันมีนกอยู่สิบห้าตัวตายตายไปสี่ตัวซื้อมาเพิ่มอีกสี่ตัว
เอาเลยเอาเลย
เพื่อนเพื่อนมีอะไรสงสัย
เอาไหน
ไปค่ะ
เอาคนที่น่าจะมีสาระนะอ่ะ
เอาคนที่นั่งเรียบร้อย
เออได้ได้ ดีดี สร้างเงื่อนไขเดียว อ้าวสงสัยตรงไหนเอ่ย
ทำไม นกซื้อมาเพิ่มอีกแปดตัว
สี่ค่ะโตสี่
เออ อ่าลืมไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูค่ะดูค่ะที่
เพื่อนมีอะไรสงสัย
ประโยคกายลักษณ์ค่ะ
อ่ะดีดีมิ้น อย่าเอาคนซ้ำสิคนใหม่ๆบ้างเออ
ทำไมไม่เขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ
เอาภาษาหนูตอบเลยสิทำไมไม่เขียนหนาตอบน้อย เออ
เวลาไม่พอ
เอออ่ะปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อย